สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Variety อาหารที่สนุกสนานกับการกิน Who is my chef โต๊ะนี้มีจอง เอาละครับต้องเดาให้ถูกนะครับคิดให้ดีโต๊ะไหนคือโต๊ะอร่อยโต๊ะไหนคือโต๊ะอีนะครับวันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับบีมไมทองคำไฮอาภาพรอนดเชิญยิ้มพี่พันธุ์ผู้แตกและพี่เต้ยไมทองคำสวัสดีครับ
ค่ะ
เอ่อคุณสุนารีดูอ้วนขึ้นนะครับผม
พอดีช่วงนี้กินควายแล้วยังไม่ย่อยค่ะ
ครับนี่เขาแก๊งไมทองคำแล้วคุณมาทำไม
เออ
สุไม่ว่าง
สุมีผัวใหม่อีกแล้วเหรอ อะไรไม่ว่างเพราะอะไร
สุกำลังเปิดร้าน
อ๋อ
กำลังเปิดร้านใหม่เพื่อจะต้องคุมเมนูทุกอย่างให้มันคงที่
อ๋อ
แต่สุนารีนี่เปิดร้านไม่ปรึกษาผม
ทำไม ทำไมอ่ะ
แล้วถ้าแขกไปเยอะๆทำไงเขาบอกร้านเขาขายอาหารจานเดียวแล้วมันจะพอกินเหรอ
เอ้ย
โอเคขอโทษทำไมตลกก็ เอ้ย
เออ บีมยังไม่เคยมารายการนี้นะครับเต้ยเคยมายัง
ใช่ค่ะ
ยังครับพี่
ยังนะครับที่เหลือเคยมาหมดแล้วครับ
ครับผม
ผมมาครั้งนี้ครั้งที่สามแล้ว
ครั้งที่สามแล้ว
แล้วผมเก่งด้วยผมได้โต๊ะอร่อยทั้งสองครั้ง
เฮ้ยพี่พันธ์น่ะ
อร่อยทุกครั้งครับผม
เฮ้ย
ฉลาดครับผม
เออ
นิสัย
ประสบการณ์พอกันประสบการณ์พอกันเรามาครั้งที่สี่
เป็นไง
ไม่เคยอร่อยสักครั้งหนึ่ง เป็นคนผู้เชี่ยวชาญในเรื่องด้านอาหาร แต่ที่ไรก็คายออกทุกทีค่ะ
รับประทานใช้คำว่ารับประทาน
เออรับประทานเฉยๆอ๋อโทษทีลูกลูกโทษโทษนะลูกนะ
นี่เกรงใจมั่งน้องๆเขาเป็นเป็นสาวเป็นนามสกุลอยู่ตรงนี้
เอออะไรอ่ะ
โอเคเป็นสาวเป็นแซ่ขอโทษพลาดตลอดเลย เนี่ยตกใจงี้ที่ตกใจแล้ว
แซ่แซ่คือนามสกุล
เล่นทำไมเล่นทำไม
โอ้แต่แม่หัวเราะ
เออ
เออให้ลูกศิษย์โชว์เพลงสักนิดหนึ่ง
คนนี้นะถ้า
เสียง
โอ้โหสุดยอด
เพราะมาก
จริง
เพลงลูกทุ่งเต้ยนี่สุดยอดเขาเป็นนักดนตรีด้วยนะ
อ่า
เป็นไงเพราะไหม
ได้เพราะมาก
ยังเหรอฮะ
ยังไม่ร้อง
ครับ
เอาวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
อุตส่าห์ไม่กินข้าวอะไรเลยจะมากินที่นี่จะหมดแล้วเหรอ
อัน นั่นแน่อ่ะเอาความสามารถด้านจมูกตาปากมาใช้จับผิดให้ดีนะครับไปพบกับเชฟทั้งสามท่านในช่วงเปิดตัวเปิดเมนู
เอ้ย เออ
เออวันนี้เขาเหมือนเป็นธีมนักร้องนะ
ครับ
เออ
นะไปที่โต๊ะหมายเลขหนึ่งครับ สวัสดีครับ เขาเป็นสันนิบาตลูกนกครับผม คอสั่นไปหมดเลยทำอย่างนี้แน่นอนนะครับพี่เอกชัยศรีวิชัยครับ
ครับผม เอกชัยอะไรหนวดเป็นหมาเจอ
<laughs> เออพี่ตัวเล็กแต่งตัวเป็นใครฮะเนี่ย
แต่งตัวเป็นพี่เป้า
พี่เป้า
โอ้ยดูพูดดูพูด
อ๋อทำเสียงด้วย
เสียงก็ได้ด้วยนะ
เอาละครับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกับคุณสายันสัญญานะครับ
ครับผม
<laughs> พี่ตัวเล็กร้านเปิดอยู่แถวไหน
ครับ อยู่แถวบ้านครับ
อยู่
ตอบสักกว้างเชียว
ตำบลท่าเรือ
ตำบลท่าเรือ
อำเภอท่ามะกา
อำเภอ
ครับ
แสดงว่าเป็นคนกาญจนบุรีครับผมเอาละร้านนี้มันเปิดริมแม่น้ำไหม
ครับผม แน่นอน
นั่นแน่แสดงว่าต้องเป็นร้านใหญ่ร้านโตนะ
อืม
มาดูร้านเปิดมากี่ปีแล้วครับ
หกปีโดยประมาณ
หก โดยประมาณมาดูเมนูที่นำมาคือ เฮ้ยดูดีนะ
อะไรอ่ะ
ชื่อว่าอะไรฮะเมนูนี้
ผัดเผ็ดหมูป่าหน่อไม้ดอง
ใส่หน่อไม้ดองด้วย
นี่ไงหน่อไม้ดอง
นี่นี่เนี่ยหน่อไม้ดอง
เฮ้ยผมไม่เคยเห็นนะจริงๆผัดเผ็ดหมูป่าเขาไม่ใส่หน่อไม้ดองนะถ้าหน่อไม้ดองก็ต้องใส่แบบผัดเผ็ดที่ไฮทำเออถ้า
ไก่บ้าน
หรือว่าเป็นสูตรเฉพาะเขาที่ร้าน
ไก่มันจะ
ใช่
เป็นเมนูเอกของที่ร้านไหม
ใช่ครับผม
อ่า
ป่าเคยกินหมูป่าไหม
โอ้ยผมชอบเลยเพราะหนังเนี่ยมันจะกรุบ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 หมูป่าสมัยนี้ก็เป็นหมูเลี้ยงแล้วแต่มันก็ยังเป็นหมูป่าอยู่อะ
ใช่มันไม่ไม่ไม่ ก็ยังเป็นอยู่
เพียงแต่เอามาเลี้ยงเพราะว่าไปเข้าจับในป่าไม่มีอันนี้เลี้ยงเองป่ะหมูป่า
ใช่
ไม่ได้เลี้ยงเอง
แล้วใครเลี้ยง
เพื่อนบ้านเลี้ยง
เป็นหมูเพื่อนบ้าน
ขายที่ร้านกี่บาท
ร้อยห้าสิบบาท
แพงนะ
แพงเหรอ
ถ้าร้อยห้าสิบนี่แพงนะ
ผัดเผ็ดหมูป่านะ
จริงๆเจ็ดสิบแปดสิบเท่านั้นแหละอันนี้หมูไม่เยอะเลยหน่อไม้เยอะ
อ๋อเฮ้ยแต่หมูเขาให้เยอะนะป๋าหมูไม่น้อยนะดูดิ
ไม่รู้ถ้าจานเนี้ยร้อยห้าสิบไม่กิน ไม่ซื้อ
ไปฟังดนตรีด้วยครับผม
อ๋อมีค่าดนตรีด้วย
อ๋อ อ๋อมีอาหารหูอันนี้เป็น
ไป
เออ
อาหารปาก
ร้อยห้าสิบบาทเมนูชื่ออะไรนะครับ
ครับผม ผัดเผ็ดหมูป่าหน่อไม้ดอง
แม่ ก็โอเค
กว่าจะตอบเสร็จเวลาหมดพอดี
ครับผม
เอารถจิ้ม
ไปโต๊ะหมายเลขสองครับ
ครับผม
โอเค
เชิญฮะ อ้าวสวัสดีครับขนมเค้ก
สวัสดีค่ะ
ขนมเค้กอุ้ยมีไฟเหมือนพี่ไฮเลย
เออเหมือนเลย
เออ
ผมเจอเขาบ่อยมากคนนี้
เหรอ
เจอกับผมทุกเวทีแล้วเจอ
แต่นางขยันป๋านางขยัน
ขยันแล้วเจอเมื่อไหร่ผมก็ชื่นชอบชื่นชมเขาร้องเพลงอะไรเบฟชาเบฟชาอะไรสักอย่าง
เออเชฟบ้างค่ะเชฟบ้าง
เออ อะไรเนี่ยเขา ขอโทษเขาร้องดีถึงขนาดผมต้องลุกมาประนามเจ้าของเพลงอ่ะ
ว่าดีกว่าเจ้าของเพลง
ดีกว่าพลังเขาแล้วเต้นแล้วแบบเออแล้ว
ดีกว่าด้วยแล้วสาวกว่าด้วย
โบ๊ะกว่า
เออ
อ่ะ
อ่านิ่งนิ่ง
อย่ายอมสิ
นิ่งนิ่ง
ยอมดีกว่า
เอ้าร้านเปิดอยู่แถวไหนจ๊ะ
ร้านอยู่พฤกษาสามซอยวัดลาดประดุกค่ะ
วัดลาดประดุกอยู่ตรงไหน
วัดลาดประดุกอยู่บางบัวทองค่ะ
บางบัวทอง
ใกล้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 ๆร้านสุนารีเลย
ค่ะ
ไม่ไกลกันเท่าไหร่
เออ เออระหว่างร้านเรากับบ้านสุนารีร้านไหนขายดีกว่า
เออ
โอ้ยมันก็ต้องลองวัดกันด
เหมือนผูมดูเหมือนดูละครเนอะ
เออ
เออเหมือนดูละครเลยอ่ะ
ต้องการแสดงอยู่ตลอด
ใช่
เธอพูดเนี่ยผมเนี่ยตาเหลือกตามเธอตลอดเวลาเลย
รู้สึกเมื่อยหน้าใช่ไหม
เออสายตาก็ไม่ดี
มีไหมมีไหมที่ว่าวันนี้มันอีทั้งสามต้นเนี่ย
ชักแปลกๆนะ
เออเอาเปิดมากี่ปีแล้วนะจ๊ะ
อ่าเปิดมาปีครึ่งค่ะ
ปีครึ่ง
อืมเพิ่งเปิด
จ้ะ
เอามาดูนะครับว่าเมนูที่นำมาคือ
มานี่ ปีครึ่ง
ปั๊มพาม
มันมีชื่อว่า
ข้าวหมูทอดซอสเขียวหวาน
อืม
แมป
ปลอมการ present ปลอมนะ
ปลอมเหมือนท่องมา
แต่
ถ้าอร่อยต้องสั่งกินบ้านแล้วล่ะผมไม่อยากไปร้าน
สมมุติว่าพูดปกติเป็นไงปากหน้าตาสมมติว่าคุยกันปกติ
อันนี้ก็ปกติที่สุดแล้วนะคะ
อ๋อเหรอครับ
อ๋อพวกเราไม่ปกติสิอย่างงี้
ครับผมครับผม
เคยมีลูกค้ามาดักตีบ้างไหมฮะ
มันไส้อยากตบปากเชฟ
นี่ใช้หมูเป็นหมูอะไรหมูสันนอกสันใน
หมูสันนอกค่ะ
ชุบอะไรด้วยนะ
แป้ง
ชุบแป้งค่ะชุบแป้ง
ชุบแป้งทอด
ชุบแป้งทอด
ทอดเราทอดแบบสไตล์ญี่ปุ่น
กรอบนอกนุ่มใน
ไหมไทยครับไหม
ใช่ค่ะเป็นทงคัตสึเป็นเมนูฟิวชั่นค่ะ
มีกระดูกไก่ป่ะ
ไม่มีค่ะมันเป็น
หมูจะไม่มี
หมู
เนื้อหมูค่ะ
กระดูกไก่อะไรละป่า
อ๋อ
ป๋าจะกิน
อ๋อจะกินไก่
ป๋าจะหลอกป๋าจะหลอก
กี่บาทครับ
เจ็ดสิบบาทค่ะ
เฮ้ย
เออถ้าอย่างเงี้ยน่ากิน
ไปอีกแล้ว เจ็ดสิบบาท
อันนี้ถูกไปป่า
เออ
ถูกอะไรนู่นหมูป่านอะไรหน่อไม้ดองเต็มไปหมดเลยร้อยห้าสิบ
นี่ไม่ถูกไปเหรอ
อย่างนี้อย่างน้อยๆต้องร้อยยี่สิบป่า
เอาแล้วข้าวนี่ใช้ข้าวอะไร
ข้าวญี่ปุ่นค่ะ
มันแตกต่างกับข้าวไทยไงข้าวญี่ปุ่น
ข้าวญี่ปุ่นจะเหนียวกว่านุ่มกว่าค่ะใช้วิธีการหุงคนละแบบกัน
โอเคเจ็ดสิบบาทใช่ไหม
เจ็ดสิบถูกมาก
เจ็ดสิบบาทถูกไป
ถูกถูกไม่แพง
อืม
ไม่น่าแล้วน่ากินดูท่าทางแล้ว
อืมอ้าวไปดูโต๊ะหมายเลขสามครับ
ครับผม
เชิญ
เอออันนี้มีไก่บ้านด้วย
อย่าล้ำไปอย่าล้ำสวัสดีครับ
อันนี้น่าสนใจ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงสุขุสุคนครับผม
คุณ โอ้ คือคือคือลักษณะว่าพูดแบบนี้นะครับ เล่น เล่นงิ้วใช่ไหม
เฮ้ย
ไหมไทย
ไหมไทยเหรอ
ไหมไทยครับไหม
ไหมไทย
เอ
ไทยครับ
อ
พูดถึงไหมไทยเนี่ยผมกับนภันธ์มีประวัติกับไหมไทย
อย่างไรเล่าสิ
เป็นไงฮะ
คนมาประกวดรายการไหมทองคำทุกคนก็มาก๊อปปี้แต่งเป็นไหมไทยไหมไทยมีวันหนึ่งไหมไทยตัวจริงมา พวกผมและครูสลาสุนารีสวนไหมไทยแล้วไม่ทัก
ทำไมอ่ะ
คิดว่าเขาเป็นก๊อปปี้
ก๊อปปี้ ครูสลาบอกไม่ใช่ ขนาดลูกศิษย์แกแท้ๆนะแปลก
เออค่ะ
เออเอามาดูนะฮะคุณคิดนะครับร้านอยู่แถวไหนครับ
ร้านอยู่ถนนประชาราษฎร์สายหนึ่งปากซอยสามสิบครับ
เออเปิดมากี่ปีแล้วแถวนั้น
ตอนนี้ก็ยี่สิบหกปีครับร้านนี้
เหรอ เมนูนำมาคือ
เกาเหลาต้มยำไก่สูตรมะนาวครับ
เกาเหลาต้มยำ
ต้มยำไก่สูตรมะนาว
สูตรมะนาวโอ้ใส่มะนาวมันก็หอมนี่กลิ่นหอมเลยเนี่ย่
แม ดูดี
อืม
มีตีนเพียบ
อืม
มีตีนเต็มเลย
ตีนไก่
เออแล้วก็มีเลือด
โอ้โหหอมนะ มีเลือดด้วย
นะ มีไข่อ่อน เฮ้ย
ไข่อ่อนนี่เต้ยชอบใช่ไหม
โอ้ไข่อ่อนมากครับ
มักหลายเอ้าไหนเอ้ยพูดไหนเราลองเอาว่าว่าเลย
ชอบ ว้าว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 
โอ้ผมบอกเก่งครับ
ว้าวบอกทุกมือบอก
ซื้อมือเลยครับ
โอ้ย
คือกันเลยครับผมกับซูมือคือกันบอกคือกันครับ
ครับ ไม่ไร
อ๋อพูดเก่งทั้งคู่
แมนครับแมนครับ
แมนครับ คนอีสานสิบลืมบ้านเกิดเจ้าของครับตลอดตลอด
เออเนี่ยเวลาเขาไปที่ไหนเขาก็ยังว่าวอยู่ตลอด
แมนครับ
เออ
แล้วไอ้สูตรเนี่ยไปได้มาจากไหนคุณคิด
สุพรรณครับอำเภอดอนเจดีย์ครับ
มันภาคกลางนะอาหารภาคกลางนะเนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ย
กี่บาทฮะชามนี้
หนึ่งร้อยบาทครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นถ้วยหรือเป็นหม้อไฟ
เป็นถ้วยอย่างนี้นะครับ
เฮ้ย
อันนี้ถือว่าถูก
ถูกอ่ะ
ถูกถูก
ไม่แพงไม่แพง
สมมติว่าถ้าเรากินต้มตีนเนี่ยนะมีตีนอยู่ประมาณสักเจ็ดแปดตีนนะ
อ่าฮะ
แล้วก็เป็นหม้อไฟอะนะ
อ่า
ก็ร้อยยี่สิบร้อยหก
ร้อยยี่สิบ
ใช่ใช่
สิบร้อยสี่สิบแล้วนะ
ไอ้นู้นอันของอภพรเท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบ
บ้านนู้นร้อย
ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบ
แล้วมีแค่หมาปูหมู
หมูป่า
ป่าไอ้นี่
เชียบอันนี้ชอบหมา
เยี่ยม
เออ
ปู
อันนี้เราเก๋าเนี่ยนะ
เกาเหลา
เดี๋ยวต้องช็อตกันตายมีอีกหลายล็อก เนี่ยมันไอ้นี่มันน่ากินแล้วราคาร้อยหนึ่งเนี่ยโอ้โหมัน
เออใช้ได้นะ
สุนทรีมาก
เออ
เออเอา
ครับผม
เชิญที่อัฒจันทร์ครับ
อ้าว
อ่ามามามา
มาแล้ว
เอาแล้วครับแก๊งไมค์ทองคำและไมค์ทองคำปลอมหนึ่งคนนะครับคิดให้ดีนะครับแต่ละคนดูปลอมทั้งหมดที่ผมสังเกตนะ
ตั้งแต่แต่งตัวแล้วยังไหวอยู่
ปลอมแล้ว สิบวินาทีจ้องโต๊ะครับ
ไอ้ เอาดิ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  เออ
ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลาครับ
โอ้ยตายแล้ว
ตายแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เฮ้ย เด็กไม้ทองคำสองคนเต้ย
ครับผม
ทำไมเลือกโต๊ะนี้ครับ
จริงๆเต้ยดูจากแววตาพี่เขาก่อน
อืม
ตั้งแต่เดินออกมานะเต้ยสังเกตว่า พี่เขาดูจริงใจดิฮะถึงแม้บางทีเสียงเขาเหมือนอาจจะเหมือนอาจารย์ดาบบ้านดอนอะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่า
อืม
แต่ว่าด้วยความเป็นหมูป่าเต้ยเชื่อว่าราคามันมันก็สมน้ำสมเนื้อถ้าถ้าเป็นร้านอาหารริมน้ำนะ
เออ เออ เออ
ร้อยห้าสิบมันเป็นไปได้ไงครับ
มันเป็นไปได้นะ
มันเป็นไปได้
บีมล่ะ
เหมือนอย่างพี่เต้ยค่ะ สายตาดูจริงใจค่ะ ก็เลยแบบมาตัวนี้แต่พี่คนกลางนี้หนูคุ้นที่ไปประกวด
ที่นู่นที่นี่
ใช่ แต่ก็ยังลังเลตัวสุดท้ายด้วยนะคะ
อ๋อในใจมีหนึ่งกับสาม
ใช่ค่ะ
หลายใจนะบีมเธอ
แต่ผู้สูงวัยเขาไปตรงนั้นเราก็เลยมาโต๊ะ
ใช่ค่ะพูด ใช
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว่
นี้
อย่าใช้ว่าผู้สูงวัยมาทางนี้ อีอ้วนมันจับมือผมนั่นแล้วจูงผมมาเนี่ยมันดึงด้วยป่ามานี่ป่ามานี่แล้ว
ไม่รู้หนูก็ประคองป๋ กูอาจจะล้ม
นิ้วเกือบหลุด
ครับแล้วก็ไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่าตัวเนี้ยมันดึงมา
เรารู้เลยว่ากลิ่นเนี่ยกลิ่นความอร่อยเนี่ยมันจะบอกเลยอย่างกลิ่นโต๊ะนั้นน่ะมีความรู้สึกว่ามันแก่ข่าหรือตะไคร้ก็ไม่รู้มันแรงไปพี่ลิงในฐานะที่เราเป็นคนทำอาหาร ของโต๊ะเนี้ยไม่น่าจะใช่ของจริง
โต๊ะสองหนมเค้กเหรอ
อ่า
เธอไปรังเกียจอะไรเปล่าเขาสวยกว่าแล้วเขาเหมือนเธอแล้วเขาร้องดีกว่าเสียงดีกว่าเธอเธอก็เลย
ป้าป้าป้าตั้งแต่มีเขาหนูก็ไม่มีคอนเสิร์ตเลยอ่ะอันนี้กลิ่นมันดีอันนี้กลิ่นมันดีได้แค่กลิ่นเราจะรู้เลยว่า
อย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งเชื่อกลิ่น
มั่นใจมาก
อย่าเพิ่งเชื่อมาพี่พันธุ์มั่นใจอยู่คนเดียว
มาไม่ทันครับผม
ใช่อยากไปโต๊ะไหนครับผม
แม่ตอนแรกก็ว่าจะไปหมูป่านั่นแหละครับผมไม่ทันจริง
ไม่ทันเด็ก
ไม่ทันให้น้องๆก่อน
ถ้าเขาไม่ลุกเราก็หมดสิทธิ์เหมือนกันนะ
ก็หมดสิทธิ์ก็ยาวไปครับยาวไป ยาวไป
ไม่เชื่อมันเขาเหรอ
โอ้
คุณไฮปลอมเนี่ย
ครับผมไม่แล้วตั้งแต่พูด ไม่น่าใช่เลยฮะ
ทำไมไม่เชื่อเหรอ
ดูอาหารอาหาร
เขามีเวลาไปทำอาหารแล้วผมเจอเขาไม่รู้กี่เวทีเขาร้อง
แล้วยังไงโน้ตพูดอย่างนี้อีกยิ่งไม่เชื่อเขาเลยเนี่ยฮะ
เอาละมีโอกาสเปลี่ยนโต๊ะจองอีกสองรอบนะครับคุณผู้ชมครับและในช่วงนี้คือช่วงแบไตครับเอาละเชฟแต่ละคนนะครับจะได้แบไตนะครับความสามารถในครัวทักษะในครัวของเขาเชิญโต๊ะหนึ่งครับ
ครับ
คุณตัวเล็กจะแบไตอะไรครับ
วันนี้จะเสนอเป็นยำแหนมนะฮะช่วงนี้
เป็นยำแหนม
ยำแหนมฮะ
อ๋อเชิญฮะ
เขาใช้บีบบีบแหนมลงไปแล้วก็หั่นแล้วมันภาษาอีสานเรียกไม่หมาน
อ๋อมันสิประมาณ
นี่คือยำแหนม
แหนม
ครับผมเป็นกับแกล้ม
กับแก้ม
ยังไงพูดไปแค่นี้สะดุ้งกันทั้งรายการสะดุ้งกันทั้งรายการ มีมนจริงเลยเราเนี่ย
อะไรฮะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นหนังหมู
หนังหมู
ลวกแล้วลวกแล้วอ๋อเขามีน้ำด้วยนี่มันก็ต้องใช้ไฟไง
เป็นครั้งแรกของเต้ยที่เห็นยำแหนม
ใช้ไฟ
ใช่ครับ
ใครใครเลือกโต๊ะนี้อ่ะ
นี่ไงครับ
เต้ยกับบีมเต้ยกับบีม
ครับผม
เอา
ตายแล้ว
เอาแล้วตายแล้วโอ้ย ช้อนร่วง
แล้วก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ใช้พริกสดนะครับเนี่ย
เออปกติ
ปกติ
ใช้พริกแห้งครับพริกป่น
พริกแห้งพริกแห้ง
คนอีสานจะชอบใช้พริกแห้งแต่แต่นี้เป็นยำภาคกลาง
อ๋อภาคกลางจะอ๋อ
อันนี้เป็นจริงๆสูตรส่วนตัว น้ำตาล
น้ำตาลทราย
ใส่แทนชูรสนิด
นี่ไง หอมแดง ขิงเหรอ
คุณใช่ โอเคครับ
เอาน้ำด้วย
นี่นี่คือเป็นสูตรที่เขาใช้กินกับกับแก้มอะไรกับของเขา
ไอ้ทำนี้ให้สุกแล้วเอาไปยำในกะละมัง
แต่มันดูน่าสนใจ
เฮ้ยแต่เขาทำเป็นนะ
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟเออ
ประ
ดับบารมีเฮ้ย
สีสวย
นั่นคือกลิ่นหอมมาก
สีสวยแต่ว่าจะหลักไล่หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ไม่ไม่ใส่ถั่วลิสงเหรอ
นี่เป็นมะม่วงมะม่วงทศพล
หิมพานต์
อ่าโอเคครับ
อ่าสักหน่อย
ธรรมดา
เชิญเลยครับ
ครับผม
มันมันนะมันออกมันมันนะมันมันอ่ะ
อ่ามันมันมาจาก
ผมเคี้ยวถั่วไป
เฮ้ยแต่ก็อร่อยนะ
ไม่แหนมเนี่ยมันมีรสชาติของมันอยู่แล้วใครทำก็อร่อย
ความถูกต้องเพราะความอร่อยของแหนมเนี่ยมันบังคับให้อร่อยอยู่แล้ว
แต่ก็ได้อยู่นะฮะ อ้าวขนมเค้ก
ค่ะ
วันนี้จะแบไตอะไรครับ
ลาบแคบหมูค่ะ
แม่ถ้าเดินผ่านแถวบ้านต้องมีตก
ถ้าไม่ตกผมก็ปล่อยหมาเลยสองอย่างมีแค่นั้นเอง
acting ของเชฟขนมเค้กเนี่ยท่าทางจะไม่ค่อยถูกใจเหล่านักชิมกันสักเท่าไหร่นะครับช่วงหน้ามาดูกันว่าการแบะไตของเธอจะช่วยดึงความน่าเชื่อถือกลับมาได้บ้างหรือไม่
ใครขอเรียนเชิญท่านทั้งหลายรับฟังบทเพลงอันไพเราะจากสายันสัญญาไหมไทยใจตะวัน และฮายอาภาพรณบัดนี้
เชฟ
ขอเชิญครูสลาครับ
สวัสดีครับ จะมีอยู่คำถามเดียวเลยพี่ลิงครับนี่รายการอะไรฮะเนี่ย
ไม่อร่อยครับ
เฮ้ย ไม่อร่อย